ท่านอ้นโพสต์ภาพวันหยุดที่ประเทศไอซ์แลนด์ ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น ต้องบอกว่าล่าสุดท่านอ้นนั้นได้อัปเดตโพสต์ภาพวันหยุดที่ประเทศไอซ์แลนด์ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่น จากกรณีที่ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรก ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยเป็นอย่างมาก ต่อมาทางทวิตเตอร์ของ Wassana Nanuam เปิดเผยว่าวันที่ สิบห้า สิงหาคม ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ และท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ จะเดินทางกลับไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว หลังจากที่ทั้งสองคนเดินทางมาที่ประเทศไทยในระยะหนึ่ง ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีและล่าสุดนั้นท่านอ้นก็ได้อัปเดตโพสต์ภาพวันหยุดที่ประเทศไอซ์แลนด์ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่น โดยท่านอ้นนั้นได้โพสต์ระบุข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าวันหยุดในไอซ์แลนด์ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าตามแสงเหนือหรอคะท่าน กลับไทยเร็วๆนะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะท่านชาย เป็นต้น